ลูกก็บ่นว่าอยากจะกินเฟรนช์ฟรายจ้า ก็เลื่อนฟีดไปเจอคลิปน้องจอยทำเฟรนช์ฟรายจากมะละกอค่ะ
ทุกคนใครได้ดูคลิปแม่เมย์บ้าง ที่เอามะละกอมาทำเฟรนช์ฟราย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำบ้าง คอยดูว่าจะอร่อยไหม แต่ของเราจะมาเพิ่มความแซ่บด้วยผงวิงแซ่บกินคู่กับซอสชีส ส่วนตัวเรามองว่าอร่อยใช้ได้เลยค่ะ สามารถกินแทนเฟรนช์ฟรายได้เลย เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ